ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับในช่องหลังพี่เป้าคนเซียนบอลครับ ก็มาเจอกันในวันพุธที่ 26 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ ไฮไลท์ก็อยู่ที่รายการฟุตบอลชิงแชมป์ ยูโรป้าลีกนะครับก็เป็นคู่ระหว่าง บียาร์เรอัลกับแมนยูนะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ ทีเด็ดบอลเต็งเน้น 100% นะครับระดับความมั่นใจแล้วก็ 10% ก็ให้ CS อาคูดไปนะครับ CF อาคูดครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ก็เอาชนะไปได้นะครับ ส่วน ในกลุ่มไลน์นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พลาดไปนะครับ ให้คาเรยาวิกก็ทำได้เพียงแค่เสมอ เดี๋ยววันนี้ในกลุ่มไลน์ แก้ตัวใหม่นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้ที่เด็ดนะครับส่งตรงในกลุ่มไลน์นะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทครับแล้วก็รายเดือน400 บาทครับเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ ก็จะได้รับทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ด สเต็ป3ทีเด็ดสกอร์สูง ก็ใครชอบแบบไหนก็ขอกันมาได้ครับในไลน์กลุ่มนะครับทีเด็ดเจลีกวันนี้ก็มีเจลีกลงเตะด้วยนะครับก็จะได้รับทีเด็ดเจลีกด้วยนะครับ ก็คือมีบอลให้ลุ้นกันตั้งแต่ ตอนบ่าย ยันรอบดึกเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ Head to Head ผลงานกันทั้ง2ทีมนะครับก็เป็นทางฝั่ง 4 นัดหลังสุดนะครับ Head to Head ที่พบกันนี้เสมอกันหมดเลยนะครับ เจอกันมา4ครั้งหลังสุดก็เสมอกัน 0-0 แบบไม่มีสกอร์หมดเลยนะครับ Head to Head ที่พบกันครับ ส่วน5นัดหลังสุดของทางฝั่งบียาร์เรอัลนะครับก็มีชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับ นัดล่าสุดนี่ก็เสมอกับ ขออภัยครับนัดล่าสุดนี้แพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป1-2นะครับ ผลงานถือว่าทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะในรายการยูฟ่าก็ทะลุเข้ามาถึงรอบชิง พวกเขาต้องการแชมป์อย่างมากนะครับเพื่อลุ้นตั๋วเล่น ฟุตบอล ถ้วย ยุโรปใบใหญ่นะครับถ้าพวกเขาสามารถได้แชมป์นะครับสำหรับวีเรลส่วนแมนยูนั้นถึงแม้จะพลาดแชมป์พวกเขาก็ได้สิทธิ์ไปเล่นอยู่แล้วนะครับถ้วยใบใหญ่นะครับ เพราะ แมนยูนั้นจบอันดับ2ในพรีเมียร์ลีกครับดังนั้นพวกเขาได้สิทธิ์เล่นถ้วยใบใหญ่อยู่แล้วนะครับถึงแม้จะพลาดแชมป์ไม่ได้แชมป์นะครับ ส่วน5นัดหลังสุดของทางฝั่งแมนยูนะครับก็มีชนะ2เสมอ1ครับ แพ้ไป2ครับนัดล่าสุดนี้ ก็เปิดบ้าน ขออภัยนะครับนัดล่าสุดที่บุกไปชนะวูฟ 2-1 นะครับ สภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่นะครับทางฝั่งแมนยูนี่ก็ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆครับอย่างเช่นฟิลโจน อองโตนี่มักซิยาวนะครับแล้วก็ แฮร์รี่มักไกวร์นะครับก็ มีติด 26 คนอาจจะได้นั่งตัวสำรองนะครับสำหรับแม็กไวร์ ก็หายเจ็บแต่อาจจะยังไม่ฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อาจจะได้นั่งสำรองไปก่อนนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ส่วน แนวรุก ทางฝั่งแมนยูก็อยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็น มาคัสแรดฟอร์ดคาวานี่บูโน่ป็อกบาครับ ก็น่าจะเป็นชุดส่งชุดใหญ่ลงเต็มที่นะครับ คู่นี้ทรงบอลเกตบอลก็ยังเป็นทางฝั่งแมนยูนะครับที่อยู่ถูกยกให้เหนือกว่า แต่ดูแล้วมาถึงนัดชิงชนะเลิศอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า ทีมที่ทะลุเข้าถึงรอบชิงก็แสดงให้เห็นแล้วว่าศักยภาพทีม พวกเขา แข็งแกร่งมากนะครับดังนั้นวีแอลก็ประมาทไม่ได้นะครับที่แมนยูจะประมาทวีแอลไม่ได้นะครับ แล้วเมื่อมาถึงนัดชิงดังนั้น โอกาสที่ จะจบด้วยผลเสมอในเวลามีสูงนะครับจากสถิติ head to head ที่เจอกันมาก็เป็น เสมอกันตลอดครับ4นัดหลังสุดนี้เสมอกัน 0-0 แบบไม่มีสกอร์นะครับดังนั้นนัดนี้ก็อาจจะจบลงด้วยผลเสมอเช่นกันนะครับ เพราะ มาถึงรอบนัดชิงชนะเลิศ อาจจะเล่นรัดกุมทำให้ยืดเยื้ออาจมีสิทธิ์ต่อเวลาได้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ 1-1 นะครับเป็น บียาร์เรอัลนะครับที่เสมอกับ แมนยูไป1-1 คู่นี้เราเชียร์ บียาร์เรอัลนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับวันนี้ทีเด็ด บอลเต็งเน้นทีมเดียวระดับความมั่นใจ 100% เชียร์ บียาร์เรอัลนะครับเป็นทีเด็ด 100% สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเชียร์ บียาร์เรอัลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์สไตล์พี่เป้ากันเองแบบบ้านๆนะครับก็แอดไลน์ ด้านล่างได้นะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP จะได้รับทีเด็ดทุกวันนะครับทีเด็ดขออภัยครับทีเด็ดเจลีกเจแปนเกาหลี แล้วก็ ฟุตบอลสเต็ป3ลีกใหญ่ๆในยุโรปทุกลีกนะครับขอกันมาได้ครับในกลุ่มไลน์ใครชอบแบบไหนสกอร์ต่ำสกอร์สูงค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทแล้วก็รายเดือน400 บาทครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยครับคืนนี้ เราเชียร์ บียาร์เรอัลนะครับเป็นทีเด็ดระดับความมั่นใจ 100% สำหรับค่ำคืนนี้ครับ และใคร เมื่อคืนใครโชคดีกันบ้างนะครับ CFR Code ในหน้า YouTube ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือเข้ามาขอทีเด็ดกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ